ในมุมที่เราไปมีประสบการณ์ร่วมสั้นๆมันน่ากลัวครับ
ไม่น่าเข้า
ซีนที่มีน้ำตา
ทั้งเรื่องเลยครับ
โอ้ยอยากโดนฮะจากดาราหน้าอ่อนเนี่ยมาเป็นตัวโกง
อันนี้คือมืด ตึ๊
มืดเลย
บเป็นบทที่พี่เป้เอี้ยได้บริสุทธิ์
กูมีทางเลือกให้มึง ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น
จริงๆวัยหนุ่มอ่ะมันเป็นชื่อเรียกของทัณฑสถานกลางวัยหนุ่มที่เราเคยมีกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าพี่พุทธน่าจะ inspire มาจาก ช่วงนั้นแหละครับ
มันก็มีเหตุผลหลักๆของมันก็คือตอนแรกพุทธจะทำหนังเรื่องเมตตาแต่นักแสดงที่เขาจะใช้อายุเกินแล้วฮะ
เช่น
กูเนี่ย
<laughs>
เกินเมตตาไปเยอะแล้ววัยหนุ่มยังพอก้อมแก้มเพราะวัยหนุ่มก็ยังมีคนที่อายุมากยังอยู่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็เลยทำเป็นวัยหนุ่มแทน
ผมเล่นเป็นสุภาพสีเผือกครับคือผมอาจจะเป็นตัวละครที่ผมกับพี่เอมจะเป็นตัวละครที่ติดครั้งแรก ทีนี้มันก็เลยเหมือนกึ่งๆแล้วก็ชวนคนดูเนี่ยตามหลังผมเข้าไปนั่นแหละครับแล้วก็เข้าไปเจอกับตัวละครอื่นๆที่เป็นนักโทษครับ
ครับส่วนทั้งผมแล้วก็คุณจ๋ายคุณเบนจามินคุณท็อปทศพลเนี่ยรวมถึงคุณต้นเนี่ยก็จะติดอยู่ก่อนละก็จะรู้วิธีการรู้หลักการในการใช้ชีวิตข้างในซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นแดนแล้วก็แบ่งเป็นบ้าน เนี่ยในหนังจะเผยเรื่องราวของบ้านสองบ้านก็คือบ้านคลองเตยเป็นบ้านฝั่งผมคุณท็อปคุณต้นแล้วก็บ้านฝั่งธนครับก็จะเป็นคุณณัฏฐ์คุณจ๋ายคุณเอมแล้วก็คุณไม่เชิงคุณเอมสิคุณเอมอยู่คลองเตยแล้วก็คุณเบนจามิน
บ้านฝั่งธนครับ ครับ
ครับเข้ามาก็เจอความ หลักการการปกครอง ในแบบที่ไม่เหมือนกันของสองบ้าน
ครับ
ความจริงแล้วในคุกก็จะมีอะไรแบบนี้แหละครับคือแต่ละบ้านวิธีการปกครองของพ่อบ้านจะไม่เหมือนกันอย่างคลองเตยก็จะปกครองด้วยความหวาดกลัวแต่ว่าใครที่อยู่กับคลองเตยก็จะอยู่สบายหน่อยถ้ายอมให้กับเบียร์คลองเตยเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็จะอยู่สบายมีกินมีใช้มีของที่ดีกว่าคนอื่นของที่ดีกว่าคนอื่นนี่อย่าเอาข้าวผัดกะเพราเป็นมาตรฐานนะไม่มีนะ
<laughs> เอาแบบ
ของที่ดีคือของอะไร
มีกาแฟกินตอนเช้า
อ่า
กาแฟซอง
กาแฟซอง
มีมาม่าในขัน
มีมาม่าในขันที่แบบว่ามาม่าที่ของดีแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เออซึ่งมาม่าที่มาม่าในขันด้วย
อืม
มันมีกึ่งสำเร็จรูปครับเพราะว่าไม่ได้มีจานชามแบบของเราอะครับก็จะกินกันในขัน
ครับอืม อืม
ก็ มันจะเหมือนการได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่มคนในคุก
อืม
แต่งตั้งกันเองว่านี่คือหัวหน้า ก็คือต้องเจ๋งสุดต้อง ภาษาง่ายๆก็เก๋าสุด
อืม
แล้วก็พร้อมชนพร้อมตีกับบ้านตรงข้ามในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลความเป็นอยู่ของลูกบ้านที่ดีที่สุด
อืม อืม
แล้วพ่อบ้านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขึ้นตรงกับผู้คุม
อืม
จะมี connection กับผู้คุมผู้คุมจะคุยอะไรกับด้วยความที่จำนวนผู้คุมอัตราจำนวนผู้คุมกับอัตราประชากรในคุกเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นผู้คุมก็เลยต้องใช้นักโทษเองเนี่ยเป็นคนควบคุม
อืม
พ่อบ้านก็เรียกว่าเป็นคนที่ดูแลฝั่งนี้ผ่านให้ผู้คุมอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะมี connection มีเรื่องของดีลต่างๆกับผู้คุมครับ
นึกภาพเป็นพีระมิดเริ่มจากเจ้าหน้าที่ถูกไหมครับเจ้าหน้าที่แล้วก็
จุดท็อปนะ เจ้าหน้าที่
ใช่
แล้วก็ต่อลงมาเป็นพ่อบ้านแล้วก็เป็นมือขวา
อ่า ครับ
ก็คือคนที่คอยจัดการคนที่คอยต่อยตีคนที่จงรักภักดีแล้วต่อมาก็เป็น
อืม ครับ
ลูกบ้านธรรมดาแล้วก็ลงมาอีกทีนึงเป็นคนที่โดนกดขี่ข่มเหง
ใช่ ใช่ครับ
คือด้วยความที่ทรัพยากรมันจำกัดเนี่ยเราคนในคุกเนี่ยก็จะมี mindset กลุ่มหนึ่งนะถ้าเป็นฝั่งของเตยเนี่ยในหนังนะครับก็จะมี mindset ว่าเอาอะไรก็ได้ที่ได้อยู่สบายเอาเปรียบ
อืม
ใครที่ไม่สู้ใครที่อ่อนแอ เราก็จะเอาเปรียบเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องทรัพยากรสมมุติเขาได้ของเยี่ยมมาถ้าไม่ได้อยู่ในแก๊งเราเราก็ไปแย่งมา
อืม
ถ้าคุณหน้าตาดีคุณอ่อนแอคุณก็โดนเป็นเครื่องมือทางเพศของพวกเราเช่นเดียวกัน
อืม เรือนนอนอ่ะมันจะมีขนาดเท่าเดิมไปตลอด ยิ่งพ่อบ้านหรือยิ่งขาใหญ่อ่ะเขาได้ที่นอนมากขึ้นอ่ะนึกภาพง่ายๆท้ายๆมันก็จะต้องนอนเบียดกันนอนอะไรกันเนี่ย
นอนใกล้ส้วม
นอนใกล้ส้วมนอนสลับฟันปลากันอะไรเงี้ยในขณะที่ ห้องเท่าเดิมเสมอแต่ระบบวรรณะในนั้นมันสร้างพื้นที่กันเองอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยสำหรับผมอ่ะ มันคือความน่ากลัวเพราะว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเล่าอะไรกันนะมันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสูงๆแค่นั้นนะครับมันอยู่ในโลกนั้นเราไม่เห็นหรอก มันเลยสำหรับผมอันนั้นคือความ ถ้าในมุมหนังมันน่าสนใจแต่ในมุมที่เราไปมีประสบการณ์ร่วมสั้นๆมันน่ากลัวครับอืม
ไม่น่าเข้า
อืม
บรรยากาศความโหดในหนังเราก็ไม่ได้รู้สึกโหดกับตัวเองเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ชีวิตเราอะนะมันก็เป็นการสนุกเป็นการทำหน้าที่กันไปแต่มันจะมีวันหนึ่งที่ผมต้องถ่ายซีนบู๊กับคนนี้แหละ8
อืม อืม อืม
ชั่วโมงแล้วอยู่ในที่ที่มันมีแต่ฝุ่นอะ
จริง
มีแต่ฝุ่นอะ
ใช่ใช่
แล้วแบบอันนั้นน่ะเรียกว่าไม่ได้บ่นนะแต่แม่งเหนื่อยว่ะ
แต่เหมือนพี่เป้กลับไปอีกวันหนึ่งป่วยเลยป่ะใช่ป่ะ
ป่วยตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้วก็มาเจอฝุ่นจนตอนแรกตอนเช้ามีเสียงตอนกลางคืนไม่มีเสียงอะ
เออแบบ
เราสู้กับฝุ่นPM ด้วยหรือเปล่า
มันไม่ใช่ PM มันเป็น
โอ้ยแม่งเลย PM ไปหลาย M เลยครับ
ฝุ่นก่อสร้างอะฮะ
ใช่ใช่ครับ ทั้งเรื่องเลยครับ <laughs> ผมว่าอารมณ์ตั้งต้นของเผือกอะครับยาวไปถึงสิ่งที่เขากำลังจะค่อยๆโดนไปอะมันไม่ใช่ระดับปกติที่เราเจอกันเป็นดราม่าในชีวิตปกติอะไรมันเลยหนักมาครับและหลายๆครั้งอะตัวละครมันก็ แสดงออกมาได้ไม่เยอะหรอกนอกจากมันปลิ้นออกมาความวุ่นวายข้างในอะไรเงี้ยมันก็จะ มีน้ำตาบ้างครับ
คือถ้าโดนชะตากรรมแบบเผือกนี่อยู่ยากนะ
จริงจริงครับ
ในโลกเนี่ยฮะ
คือ ผมว่าเราท้าทายได้แหละว่าแบบเนี่ยมนุษย์คนนึงที่มันโดนผ่านด่านพวกเนี้ย มันจะเหลือเสี้ยวความเป็นมนุษย์ปกติสักเท่าไหร่เชียวแบบแต่ละด่านที่มันโดนแม่งโคตรจะท้าทายความเป็นมนุษย์เลยอะแบบสู้ไหมอะสู้โดนนะหรืออะไรเงี้ยไม่สู้ไม่รอดนะหรืออะไรเงี้ยแล้วคนที่มาแหย่ขีดจำกัดนี้ตลอดก็คือคนนี้ <laughs> เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
คือถ้าเป็นคนอื่นมันจะเบรกไปแล้ว โอ้ยอยากโดนฮะ
เออ
คือ
มันหมายถึงพี่เป้ทำได้สำเร็จไงเออใช่
เออ ใช่คือหมายความว่าทำได้สำเร็จไงว่าจากดาราหน้าอ่อนเนี่ย
เออ เออ
มาเป็นตัวโกงได้เนี่ยถ้ายิ่งเขาเกลียดเราได้มากเท่าไหร่เนี่ย
อืม อืม
ผมยิ่งประสบความสำเร็จเนี่ย
ผมว่ามันยังมีแบบว่าตัวละครอื่นของพี่เป้มันจะมีสีอื่นผสมครับ
อืม
อันเนี้ยคือมืด <laughs> ตึ๊บเออ
มืดเลย มืดเลยเพราะว่าเขาหนังเขาตั้งใจให้ไม่ต้องโชว์ด้านความเป็น มนุษย์ปกติของมัน
อืม
มันเป็นเหมือนตัวละครที่มันแบบอยู่ในคุกแล้วมันฟลิปไปแล้วอะว่าฉันจะทำแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นี่ไม่เป็นไรหรอกทำแบบนี้ก็ได้
อืม อืม
อันนี้ครั้งแรกของพี่เป้เลยไหมที่แบบสุดขั้วจริงๆหรือไม่
ครั้งแรกครับครั้งแรกที่เป็นตัวโกง คือทุกคนมีสีสันหมดเลยอะผมชอบ acting ของท็อปมากคือพอท็อปมันมาเบอร์นั้นอะมันทำให้ผมเท่ขึ้น
อืม เออจริงจริง
เพราะมันอยู่ด้วยกันอะแล้วมันมีตัวที่มันแบบเกินเกินหน่อยอยู่ข้างๆอะ
คือความเจ๋งของพี่ท็อปอะครับคือตอนที่เราคุยกันอะ มันก็มีคำถามเล็กๆเนาะแบบเฮ้ย choice acting แบบนี้ของพี่ท็อปจะเป็นยังไงแต่จุดที่เขาไปแตะแม่งพอดีกันระหว่าง realistic กับความเป็นการ์ตูนหน่อยๆความเป็น fiction กับ realistic และจุดที่เขาไปแตะแม่งน่าดูมากคือผมเราดู rough cut กันไปทีสองทีอะไรเงี้ย ผมรอเลยจะทำอะไรต่อบางทีเขาอยู่ข้างหลังพี่เป้อะแบบบางทีเป็นวุ้นเลยนะจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊ก
และ character แบบท็อปเราจะเห็นได้ในคลิปสัมภาษณ์ของพี่น้องที่ออกมาจากคุกจะมี character แบบนั้นเยอะมาก
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งท็อปเขาก็เอามาจากตรงนั้นนะฮะ
มีแต่คนบอกว่าพี่ท็อปแบบเฮ้ยแบบเหมือนมีแต่คนฮือฮาตอนแบบปล่อยโปสเตอร์พี่ท็อปอะ
เพราะกล้ามมันสวยแค่นั้นแหละ
เออกล้ามอันดับแรกกล้ามสวย
และอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคุณเอมครับ
ใช่ใช่
ด้วยความอ่ะกับนัทนี่เขาจะอยู่เป็นแบบเป็นจะเป็นแก๊งด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เออ
แต่กับผมเขาคือกับผมกับท็อปเขาคือตัวที่โดนกระทำอ่ะและเอมมันเป็นคนที่แบบ
ใช่
อยากโดนอีกอ่ะในการแสดงนะ
ใช่ใช่
มันพร้อมโดนอ่ะ
ใช่คือสมมุติว่านี่คือถังความเจ็บปวดใช่ไหมในการแสดงนะครับของพี่เอแม่งขนาดนี้ คือเขาโดนได้เรื่อยๆเขาแบบมาดิครับไม่คัดกูก็ไปต่อแบบ
และคัดแล้วก็ยังจะต้องไปนั่งเจ็บปวดอยู่คนเดียวแบบ
เออ เออน่าชื่นชมไหมวะ
ก็เป็นวิธีการที่ผมคงไม่เลือกใช้อ่ะ
ใช่ใช่เออเขาเก่งนะครับเก่ง
เก่ง
เราเชื่อคนดูมากๆครับผมว่าไม่มีตอนไหนใน ผมว่าตอนนี้คนดูพร้อมแล้วครับ สมมุติว่าเรากำลังจะนับว่าภาพยนตร์มันรุนแรงหรือ sensitive ใช่ไหมครับสมมุติผมตั้งคำถามคืนว่าถ้ามนุษย์คนหนึ่งอยาก access ถึง information ที่ sensitive อะไม่ต้องผ่านภาพยนตร์ก็ได้ หรือความรุนแรงไม่ต้องผ่านภาพยนตร์ก็ได้
มีให้ดูเยอะมากเลยนะ
มีเยอะมากแล้วหนักกว่าภาพยนตร์อีกดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะสมมุติเรากำลังจะเถียงถ้านี่คือการโต้วาทีผมเถียงว่าภาพยนตร์คือศิลปะ แต่ถ้าเกิดเขาทิ้งธงศิลปะตั้งแต่แรกเราก็จะคุยกันยากใช่ไหมครับ ผมเลยจะพยายามชวนคุยว่าด้วยความที่พวกเรามองภาพยนตร์เป็นศิลปะ
อืม
และเราก็เชื่อคนดู มันไม่มีเหตุผลที่เราจะ ไม่เล่าเรื่องที่มันน่าเล่าอะไรครับ คนละเรื่องกับการไปคัดกรองคอนเทนต์รุนแรงในที่อื่นๆนะผมมองภาพยนตร์เป็นมีเดียที่เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งมันควรจะมีสิทธิ์ในการเล่าได้ทุกเรื่อง วิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกเรื่องบนพื้นฐานของศิลปะการถ่ายทำภาพยนตร์อะไรครับ
ไม่อยากให้กลัวนะครับไม่อยากให้กลัวที่จะเข้ามาดูครับเพราะว่าผมก็มีความแอบกังวลนิดนึงว่ามันจะ
ครับ
dark ไปไหมมันจะโหดไปไหมกับสิ่งที่เราพยายามสื่อสารแต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นความบันเทิงที่ทุกคนดูได้จริงๆครับ
อืม อืม
ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนอกหนังเอาแค่ภาพยนตร์ศิลปะที่เราต้องการจะสื่อสารออกมามันสนุกครับใช้คำนี้ได้มันสนุกมันน่าลุ้นมันน่าติดตามไปกับชีวิตของคนที่พาคุณเผือกที่พาทุกคนเข้าไปอยู่ในทัณฑสถานวัยหนุ่มครับ
อืม อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ